You have defeated an enemy. Double kill.
ความสุขคือการมี
Double kill. Legendary.
เอาละครับผมวันนี้อยู่กับ DomTOOD Channel นะครับ วันนี้จะมาเล่น challenge นะครับ ไม่กลับบ้านไม่ออกดูดเลือดนะครับ ว่าแบบผมจะตายสักกี่ตัวนะหรือว่าจะแบบไม่ตายเลยก็มีสิทธิ์นะครับ
ศัตรูไปด้วยกัน
อาศัยเก็บเลือดในป้อมเอานะ ไปครับก่อนแรก Elsu เอา buff แดงก่อนนะครับ ขโมยก่อนนะขโมยนะเราสายซุ่มนะ เราเป็น snipe ครับ เราต้องซุ่มนะครับ ก่อนแรกก็ซุ่มขโมยไปก่อนเลย ใช้กระสุนไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเปลืองอะไรนะ
ดี
โอ้โลภด้วยนะประเด็นอะประเด็นผมโลภอะดิ เอาได้นะครับ เบี่ยงขวามาหน่อยนะ เดี๋ยวเขาเห็นนะครับ ไปครับกลับบ้านเราเดี๋ยวาอุ้ย อุ้ย ชิบหายเลย first blood วะเนี่ยเฮ้ย ฟิกหลบนี่ฟิกหลบแบบดิจิตอลเก็บเลือดไปนะครับ แต่ผมจะกลับบ้านไม่ได้นะ
แม้หลายคนจะหนีจาก
เอาไปก่อนหนึ่งเม็ด นี่ไง
หลายคน
เคลียร์ creep บนนะครับ เอาตังค์ก่อนนะเฮ้ยเทลมานะครับ วางแถบไปก่อนนะ แถบนี้สำคัญนะ
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
เล่น Elsu ต้องวางแถบนะครับ เล่นไม่วางแถบอย่าไปหาเล่นนะตัวเนี้ย รอนะครับ เผื่อโผล่ มาวะไปก่อนเลยหนึ่งเม็ด จะแทงไม่แทงก็ยิงไปก่อนนะครับ โอ้โห มาหลอดปาดไม่โดน ตายปะเนี่ย โอ้โห เทลฟิกเลยนะ โอ้ดวงไม่ถึง โอ้ผมโลภมากอะ่ะ ไม่รู้จะยิงใคร ด้วงเหมือนเจ้ามังกรปะแต่กลับไปแล้วนะ
การแสวงหาความสุขคือการมีจิต
เอาไปก่อนเลยหนึ่งเม็ด เม็ดที่สองกำลังตามมา
อ่อนโยน
โอ้โหรีบยิงไปหน่อยมันเมื่อกี้เขาหยุดยิงนกนะ
และเด็ดขาด
ถ้าเขาไม่หยุดยิงนกน่าจะเดินออกมาโดนพอดี แต่ไม่เป็นไรเอาไปก่อนเลย วีล่ามานะครับ ดูจากไอคอนนะ เคลียร์ creep ไปฟาร์มก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบนะ วางแถบไปครับ
มันยังไม่ถูกทำลาย
อุ้ยอุ้ยโอ้โห ดีนะไม่โดนผมอะอย่างนี้ตายนะ ล็อกสวย
An enemy has been defeated.
เฮ้ย มาหลอดถอยก่อน ไปเองเอาไปก่อนเลยเทล
Ally has been defeated.
เทลเจ็บนะ เทลเจ็บ เฮ้ย ด้วงเขาอยู่บนว่ะ
ลากหัวคมคม
เอาไปก่อนเลย ได้เล่นอยู่นะ เคลียร์ creep เคลียร์ wave ไปก่อนนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ เฮ้ย เขาตีมังกรว่ะ รอลานะครับ
การสื่อสารควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่าย
มีสิทธิ์ได้สูงอยู่เนาะ
เรื่องเหล่านี้สัตว์เข้าใจดีที่สุดหรือเปล่า
เป้ง เฮ้ย โอ้โห นึกว่าได้ ถ้าได้นี่อย่างเฟี้ยวเลยเนี่ย
นิ่งเอาไว้ก่อน
ได้ทั้ง dark ได้ทั้งมังกร แต่ว่าไม่ ได้ก็ไม่เป็นไรนะ
Ally has been defeated.
ว่าสิ่งดวงไว้ครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ เหมือนเขาจะตีนกอยู่นะครับ ไปเอา เอา creep ก่อนนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ยิ่งมีของยิ่งแรงนะครับ
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
ตัวโล่ขึ้นมาบนแล้วนะ โอ้ปาดไม่โดน อุ้ยเขาควิดว่ะ เขาควิด เขาข้าง เขาข้าง ยิง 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 ยิงฟรีไปครับ อุ้ยมาหลอด เอ้าปาหลอดปาดอะไรเนี่ย นี่ผมช่วยนายเอง
Defeated an enemy.
โอ้ถ้าผมไม่ยิงเนี่ย เขาน่าจะตายนะ
Double kill.
ฟาร์มไปก่อนครับ ตีป้อมไปนะ ยิงไปครับ ยิงไปครับ
Team has destroyed a tower.
ฟาร์มคีไปครับ ตีไปครับ ตีไป ด้วงอยู่บนนะ
แม้หลายคนจะหนีจากไป แต่อีกหลายคนก็ยังอยู่
วางแถบไป ล่างเหมือนจะโดนป้อมแตกนะ ว- วีล่ามากลางนะครับ จากพุ่มขวา โอ้ยยิงไม่โดน
Tower has been destroyed.
จะบ้า เมื่อกี้เคลียร์คีมนะ ไม่ได้จะยิงนะ ได้ป้อมแล้วเนี่ย เหมือนเขาจะถอยไปนะครับ
การแสวงหาความสุขคือการมี
ผมมาลอดกำลังโดนลุมนัว
Been destroyed.
โตโร่เจ็บนะครับ น่าจะได้นะ
Been defeated.
ตีไปครับ เป้ง โดนสองป่ะเนี่ย เฮ้ย ถอยด่วน ถอยด่วน ยิงไปครับ
An ally has been defeated.
ยิงฟาร์มไป เทลเหมือนจะไม่กลับ แต่ยังไง
อ่อนโยนและเด็ดขาด
ฟาร์มคีปไปก่อนนะครับ ตีไปครับ ด้วงอยู่กลางนะ เฮ้ย มีสิทธิ์ตายเนี่ย ถ้าผมยิงโดน ไม่ถึงนะครับ ซูมไป ไม่ถึงนะ
ลากหัวคมคม
น่าเสียดายนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เสียดายไปก็เท่านั้นครับ ไปล่างดีกว่า โอ้ย ไม่น่า ไม่น่าไปได้ เขายื้อผมไว้ว่ะ ตีไปดิ
ป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
มาลาดลาดช็อต ลาดช็อต โอ้ยโตโร่เห็นไหมเนี่ย น่าจะเห็นนะ
มันยังไม่ถูกทำลาย แค่เพียงถูกทิ้งให้ร้างเท่านั้น
วางแถบไปครับ ให้เขาไล่มานะ เฮ้ยผมจะรอดปะเนี่ย ชิบหายแล้วช่วยด้วยเพื่อน โอ้ดีนะไม่มีหนืดไม่มีอะไรสโลว์ผมเลยนะ มาดิ ได้ยิงอยู่นะ ต่อต่อไปครับ
Defeated.
แต่เขาไม่ตายเขาก็เจ็บนะ แต่ถึงเราเจ็บเราก็กลับไม่ได้นะครับ ผมไม่ออกดูดเลือดไม่ออกอะไรเลยนะ
Defeated.
สังเกตนะครับ ตีจะไม่ดูดเลือดเลยนะ มาจ้าเอ้ยเทลมา เป้ง มาดิ
ความสุขคือการมีจุด
โหโคตรแรง เฮ้ย มีสิตาย เป้ง งัดหัว เฮ้ยตัวโล่เจ็บนะ ครึ่งหลอดว่ะเฮ้ยแต่ด้วงมา ใจเย็นก่อนนะ
นิ่งเอาไว้ก่อน
ตีฟรีไปครับ อยู่หลังกำแพงก็ตีฟรีไปนะ ต้องหาจุดยืนดีๆนะครับ งั้นเดี๋ยวไปตายนะ เล่นให้ safe safe หน่อยแล้วกัน เพราะเรากลับบ้านไม่ได้นะครับ ได้ป้อมฟรีแล้วเนี่ย รอฟีเนียทูธมานะครับ
จะหนีจาก
แรงมากอะถ้ามา
Team has destroyed
เฮ้ย เทล เทล เทลยืนนิ่ง
อ่อนโยน
เป้งกันไปก่อนเลยหนึ่งเม็ด
และเด็ดขาด
ยืนนิ่ง โป้งเอาไปก่อนเลย เฮ้ย ตายเนี่ยเป้ง ได้ปะ โอ้ไม่ได้ กะจะติมาลาสักหน่อย ด้วงอยู่ขวานะครับ
Been defeated.
เอาไปก่อนเลยหนึ่งเม็ด
ลากหัวคมคม
นี่ไงอย่างแม่น เทลกำลังมานะ ถอยก่อนนะครับ
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้เนี่ย โอ้โห ถ้าได้ล็อกก็น่าจะตายนะ
Your team has destroyed a tower.
ร่างโตโร่แหลมว่ะ
พร้อมเสมอ
แต่มันก็แหลมได้เลยเนาะ ตัวถึก โอ้โห ได้ดาบแดงแล้วนะครับ ผมออกเป็นทารอนไม่ได้นะ ปกติจะออกเป็นทารอนนะครับ แต่ว่าทารอนมีดูดเลือดนะ
มันยังไม่
ยิงไปครับ ยิงไปครับ
Been defeated.
ยิงไปครับ นี่ไง ได้ด้วย
กระสุนของข้าเข้าเป้าเสมอ
คีปมานะครับ ได้ป้อมนะ
Your team has destroyed a tower.
ออกเป็นของอันนี้แล้วกัน ผมไม่รู้นะชื่ออะไรนะ ธนูฟ้าแล้วกันไป โอ้โห ไม่เดิน ขอใช้ skill ก่อน
การแสวงหาความสุขคือการมีจุด
ตีป้อมไหมครับ โอ้โห ไม่เดินน่ะ ใช้ skill ก่อนอีกแล้ว timing นะ timing เป้งเทลหนึ่งเม็ด สะบัดหัวไปแล้วโหยังหนืดหนืดเลยวะเนี่ย
ศพที่ถูก
เฮ้ยด้วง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 เอา อะไรอะ โอ้ถ้าเขาพุ่งใส่ผมผมน่าจะตายอะเนี่ย งงเลย น่าจะจบปะเนี่ย โตโร่เดินมาดิเดินซุนอ่ะเดินซุนยิงฟรีไปครับ หืม สวยนะได้ป้อมแน่นอนนะครับ ไม่รู้จบไหมนะ ถ้าคีบเข้าผมไปตีด่วนอ่ะ ตีป้อมไปครับ อุ้ยเทลมาว่ะ ผมเคลียร์คีบนะ โอ้ยผมน่าจะตีป้อมว่ะ โอ้ตัดสินใจพลาด
อ่อนโยน
โอ้ยิงไม่โดนด้วย
และเด็ดขาด
นึกว่าคีบจะตายนะ
แม้หลายคนจะหนีจากไปแต่อีกหลายคนก็ยังอยู่
แต่คีบไม่ตาย งั้นจบไปแล้วเนี่ย ฟาร์มเอาเลือดก่อนนะครับ เอาให้หมดครับเอาให้หมดป่า
ดี
นี่แหละครับวิธีเติมเลือดของผมเนาะ ล่างมีสองนะ เฮ้ยเทล เปิงเปิงอุ้ยโหไม่ตาย รอดได้ไงวะ ด้วงโอ้โหเลี้ยวหลบอีกเหมือนรู้อะ ยิงเอาก็ได้วะ ยิงฟรีไปครับ เปิงไม่โดนนะ
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
เทลเทล เปิง
ลากหัวคมคม
เจ็บเจ็บเพื่อนต่อดิสวย เป้งโหอันตีเลยนะ จบเลยแล้วกัน โอ้ก็ผมก็ยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะครับเกมเนี้ยก็แบบชิวๆนะ ผมก็นึกว่ามันจะยากขึ้นอะไรอย่างนี้นะ แต่มันก็ไม่เท่าไหร่หรอก สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคราวหน้าจะให้เล่นเป็นตัวอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ